กลับมาพบกับนาเบิร์ตอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมถึงคิวการ unbox ของชิ้นใหม่ที่อยู่ในมือนาเบิร์ตตรงนี้คือ Osmo Action 4 นั่นเองนะครับผมจะเป็นยังไงนั้นและมีอะไรที่น่าสนใจ เดี๋ยวตามไปดูกันครับผม สำหรับ Osmo Action 4 ที่นาเบิร์ตได้มานะครับผมจะเป็นในเซตของ Adventure Combo นะครับผมนะซึ่งเดี๋ยวนาเบิร์ตจะมาอธิบายทีหลังว่าชุด Adventure Combo กับชุด Standard เนี่ยเขามีความแตกต่างกันตรงไหนบ้าง ซึ่งถ้าใครยังไม่เคยสัมผัสกล้องแอคชั่นจากค่าย DJI นะครับผมก็สามารถเข้าไปดูรีวิวในช่องทาง YouTube ของ ZoomCamera นะโดยเฉพาะตัว DJI Osmo Action 3 เนี่ยนาเบิร์ตได้ทำการรีวิวเอาไว้อย่างแน่นจัดหนักจัดเต็มอย่างแน่นอนนะ แกะออกมาแล้วก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับผมจะมีตัว Action 4 1 ตัว แล้วก็พวกอุปกรณ์พวกเคสของเขา อันนี้จะเป็นในส่วนตัว Osmo Action 4 นะครับ ฟึบ ฟึบ นี่ไง Osmo Action 4 ถ้าปิดตาใบเทสเนี่ยอาจจะบอกได้เลยว่าเหมือน Osmo Action 3 เลยนะจะมีแตกต่างแค่ตรงนี้นะครับผมเป็นเลข 4 นะครับผมพวกเซ็นเซอร์ที่ตรวจจับยังเหมือนกับตัว Osmo Action 3 นะครับผมนะมันจะมีเซ็นเซอร์ที่ตรวจจับเรื่องอุณหภูมิสีเวลาที่เราไปลงน้ำนะครับผมถ้าใครดูรีวิวตัว Osmo Action 3 เนี่ยนะนาเบิร์ตก็เคยมีบอกเอาไว้อยู่นั่นเองนะครับผมใครที่ยังไม่ไปดูนะก็ไปดูได้ในช่องทาง YouTube ของ ZoomCamera นะครับผมนะด้านบนนะครับผมจะมีแค่นี้เลยนะ จะมีแค่หลักๆเลยปุ่ม Record ใครเคยใช้ Osmo Action 3 น่าจะคุ้นเคยนะครับลักษณะแบบนี้นะด้านข้างนะครับผมจะมีปุ่ม power นะครับผมแล้วก็ปุ่ม QS นะครับผมเพื่อใช้ในการ switch mode นั่นเองนะส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับ จะเป็นสล็อตสำหรับที่จะใช้ในส่วนตัวพอร์ต USB Type C นะครับนะส่วนด้านหลังตรงนี้จะเป็นจอ LCD นะครับผมซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่า Osmo Action 4 ยังคงคอนเซปต์จอทัชสกรีนทั้ง 2 ด้านนะครับผมก็คือจอหลักตรงนี้กับจอตรงบริเวณด้านนี้นะครับผมด้านนี้จะเป็นในส่วนของเดี๋ยวนะเบิร์ดขออนุญาตกดนิดนึงเฮ้ยซึบ สวิตช์สำหรับในการใส่แบตเตอรี่กับตัว Memory Card นะครับผมจะเรียกได้ว่า pattern ยังเหมือนกับตัว Osmo 3 แทบจะทุกประการเลยนะครับผมสำหรับตัว body รอบๆของตัว Osmo Action 4 ตรงนี้ ส่วนตรงนี้นะครับผมจะเป็นเลนหลักของตัว Osmo Action 4 นะครับผมนะเบิร์ดขออนุญาตแกะเลยนะครับ ฟุบ Osmo Action 4 นะครับผมเขาจะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ขนาด1ส่วน 1.3 นิ้วด้วยกันนะครับผมนะซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อเทียบกับกล้องแอคชั่นอีกค่ายหนึ่งนะครับผมเขาจะมีขนาดอยู่ที่1ต่อ 1.7 นิ้วด้วยกันนะครับนะแม้ว่าเขาจะได้เซ็นเซอร์ขนาด1ต่อ 1.3 นิ้วนะแต่ว่า ในเรื่องของตัวมุมรับภาพเนี่ยเขาจะได้อยู่ที่ 155 องศาด้วยกันส่วนถ้าเป็นกล้องแอคชั่นอีกค่ายหนึ่งเนี่ยเขาจะอยู่ที่ 148 องศาด้วยกัน อันนี้ก็เป็นของอีกชิ้นหนึ่งที่อยู่ในแพ็กเกจเดียวกับเขานะ จะเป็นในส่วนตัวเคสนั่นเองนะครับ ขออนุญาตคลี่ออกมาก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับผม มีเคสนะครับ 1 ชิ้นนะ รูปร่างหน้าตานะครับ คล้ายกับตัวที่ใช้ใน Osmo Action 3 เลยนะ นอกเหนือจากตัวเคสนะครับผมก็ยังมีอ c เซสซอรี่เสริมอีก 3 ชิ้นที่อยู่ในตัวเคสด้วยกันนะครับผมเอาตัวนี้ก่อนเลยนะ ตัวนี้นะครับผมจะเป็นในส่วนตัวฐานนะครับผมที่ใช้สำหรับในการแปะพวกพื้นผิวต่างๆ อย่างเช่นว่าบนหมวกกันน็อกก็ดี ถัดมานะครับผมจะเป็นในส่วนของตัวนี้นะครับผมเป็นในส่วนของตัว เขาเรียกว่าตัวเขี้ยวล็อกนะครับ สามารถที่จะเกี่ยวกับตัวเคสได้ด้วยเช่นกันนะครับผมสมมตินะ อันนี้เคสใช่ไหมครับ เราก็เนี่ยมันจะมีเขี้ยวใช่ไหมเราก็แค่กดตรงนี้เสร็จปุ๊บแล้วเราก็ปุ๊บนะและเขี้ยวพิเศษของเขาก็คือมันจะเป็นแม่เหล็กนะครับนะเนี่ยเห็นไหม ฟึบ นะประมาณอย่างนี้นั่นเองของอีกชิ้นหนึ่งที่มาพร้อมกับตัวเคสนะครับผมก็จะเป็นตัวสกรูล็อกนะครับให้มาทั้งหมด 2 ชิ้นด้วยกันนะครับ นี่เลยนะครับผม เอาเริ่มจากอันนี้ก่อนเลยนะครับผมชิ้นนี้ก็คือสาย USB นะครับผมจะเป็น C to C นะครับผมให้มา 1 เส้นด้วยกันสำหรับชิ้นนี้นะครับผมจะเป็นในส่วนตัวเลนฮูดนะครับลักษณะจะเป็นอย่างนี้ก็จะเป็นเกลียวเข้าไปเพื่อใช้ในการหมุนครอบตรงบริเวณหน้าเลนของเรานั่นเองคู่มือนะครับผมอันนี้แน่นอนครับต้องมีของทุกชิ้นต้องมีคู่มืออยู่แล้วนะครับ สำหรับชิ้นนี้นะครับผมก็ได้จะคุ้นเคยนะครับผมนั่นคือตัว แม่เหล็ก magnetic นะครับผมให้มาอีก 1 ชิ้น เท่ากับว่าในชุด combo นะครับผมมันจะมีในส่งตัวแม่เหล็กตรงนี้ให้มาทั้งหมด 2 ชิ้นด้วยกันนะครับและสุดท้ายนะครับผมอันนี้ของดี อย่างดีเลยอันนี้ต้องบอกเลยว่าของดีมากนะครับผมนั่นคือตัวแบตเตอรี่ชาร์จเคสนะครับผมซึ่งใครที่เป็นเจ้าของ Osmo Action 3 นะครับผมน่าจะคุ้นเคยชิ้นนี้กันเป็นอย่างดีนะ หน้าตาคล้ายๆเดิมนะครับผมนะหรืออาจจะบอกได้ว่าเหมือนเดิมเลยดีกว่านะครับผมเปิดออกมานะครับ มีแบตด้วยกันทั้งหมด 3 ก้อนนะครับใครที่เป็นสาย adventure เนี่ยกับกล้อง Action Cam นะครับผมการมีแบตแล้วก็มีที่ชาร์จเคสแบบนี้คือเรื่องที่ดีนะครับผมนะแล้วก็ที่นาเบิร์ตไปอ่านสเปคมาเขาบอกว่าแบตเตอรี่เนี่ยเขารองรับในส่วนตัว fast charge ด้วยนะครับผมนะ ใช้เวลา 50 นาทีนะครับผมก็จะชาร์จแบตได้เต็มแล้วนั่นเองนะครับผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับผมสำหรับตัวแบตเตอรี่ในส่วนนี้นะครับผมและของชิ้นสุดท้ายที่มาในพร้อมชุด combo ตรงนี้นั่นคือตัวไม้ Invi Stick นั่นเองนะครับผมนะ เราเบิร์ขออนุญาตแกะให้ดูปุ๊บ นี่เลยนะครับ ปึ๊บชึบ ก็จะมีในลักษณะแบบนี้เช่นกันนั่นเองนะครับผมเพื่อใช้ในการต่อเข้ากับตัว Osmo Action 4 ของเรานะครับผมก็จะมีเป็นเกลียวติดตรงนี้นะครับผมแล้วก็ต่อขึ้นไปในส่วนนี้นั่นเองนะเอาล่ะเดี๋ยวเบิร์ขอสรุปแล้วกันว่าตัว Osmo Action 4 ในส่วนตัวชุด Adventure Combo เนี่ยนะเขามีอะไรให้มาบ้างนะครับผมแน่นอนครับว่ามี Osmo Action 4 อยู่ 1 ตัวนะครับผมแบตเตอรี่ 3 ก้อนนะครับผมพร้อมกับตัวแบตเตอรี่ชาร์จเคสด้วยเช่นกันนะไม้ Invi Stick นะ ตัวเคสของตัว Osmo 4 นะครับผมตัวสกรู2 อันนะตัว magnetic 2 ชิ้นนะครับผมตัวในส่วนตัวยึดเกาะพื้นผิวนะ lens hood แล้วก็ในส่วนตัวสาย USB Type C ให้อีก 1 เส้นนั่นเอง ทีนี้ด้วยความสงสัยส่วนตัวของนาเบิร์ตนะครับว่าตัว 3 กับตัว 4 เนี่ยภายนอกมันแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะถ้าดูบริเวณด้านหน้านะครับผมแทบไม่มีความต่างนะครับผมจะมีต่างหลักๆอยู่แค่ตรงนี้เลข 3 กับเลข 4 นะครับผมแล้วก็ตรงบริเวณหน้าเลนที่ตัว 4 เนี่ยเขาจะมีการบอกขนาดตัวเซนเซอร์นะครับผมบอกค่า f แล้วก็ในส่วนตัวองศารับภาพนั่นเองนะครับส่วนตรงบริเวณด้านบนนะครับผมด้านบนจะมีแค่ตรงบริเวณไมค์นะครับผมที่แตกต่างกันเล็กน้อยนะแล้วก็ตรงปุ่ม Record ปุ่ม Record ตัว 4 จะเป็นสีแดงๆนะส่วนถ้าเป็นตัว3เนี่ยจะออกเป็นโทนสีส้มหรือจะเป็นด้านข้างด้านข้างก็เรียกได้ว่าตำแหน่งเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะมันจะมีต่างกันแค่ว่าตรงพื้นผิวของตัว 4 เนี่ยนะตัว 4 เนี่ยมันจะให้ feeling แบบเป็นผิวสักๆนะครับผมแล้วก็ส่วนถ้าเป็นตัว 3 เนี่ยผิวมันจะดูแบบเรียบๆไปนิดหนึ่งนะด้านนี้ก็เช่นกันนะครับผมปุ่ม power ปุ่ม QS ยังอยู่ในตำแหน่งเดิมเช่นกันนะครับรวมไปถึงในส่วนตัวสล็อตที่เปิดในส่วนตรงนี้ขึ้นมานะครับผม ยังเหมือนกันทุกประการเลยนะเห็นไหมฮะเหมือนกันแทบทุกประการเลยบริเวณด้านล่างนะครับผมถ้าตัว 3 ครับตรงเนี้ยมันจะให้ feeling แบบเป็นยางนะส่วนตัว 4 ตรงนี้จะไม่ใช่ยางนะครับผมจะเป็น feeling เหมือนแบบว่าเป็นแบบผิว สากๆนิดนึงนะครับผมแต่ตรงเขี้ยวล็อกยังมีเขี้ยวล็อกตำแหน่งเหมือนกันอยู่ ถ้าใครใช้ตัว 3 เรายังจะสามารถใช้เคสเดียวกับตัว 3 บนตัว 4 ได้หรือไม่เรามาลองดูกันครับผมมาครับ อันนี้จะเป็นเคสของตัว Osmo Action 3 นะครับนะเราจะมาลองใส่ดูกันนะ นี่นะครับ ฟึบ ใส่ได้นะครับใส่ได้ปกติเลยนะทีนี้ข้อสงสัยถัดมาก็คือตัว magnetic ที่เป็นตัวเขี้ยวตัวนี้นะครับผมมันจะหนีบได้ไหมเพราะว่าตัวเคส magnetic เขาจะมีเขี้ยวตรงนี้ด้วยเช่นกันนะครับผมอันนี้เป็นเคสของตัว 3 นะนาเบิร์ตจะใช้เขี้ยวของตัว 4 เข้าไปนะครับผมเราจะมาลองดูกันนะ ได้ครับได้ นะเนี่ยครับได้อยู่ ทีนี้ถ้าเราเอาเคสของตัว Osmo Action 4 มาใช้กับตัว Action 3 จะสามารถใช้งานได้ไหมมาดูกันครับผมมาครับ ประกบเข้าไปนะครับผมฟึบ เปี้ยสามารถใช้งานได้แล้วถ้าเราเอาตัว Magnetic ของตัว Osmo 3 มาใช้กับเคสตัว Osmo 4 สามารถใช้งานได้ไหมมาดูกันครับผมมาครับ ใช้งานได้ ใช้งานได้นะครับผมเพราะฉะนั้นถือว่าเคลียร์ข้อสงสัยของใครหลายๆคนรวมถึงตัวนาเบิร์ตเองด้วยเช่นกัน และเรื่องสงสัยส่วนตัวเรื่องสุดท้ายก็คือถ้าเราใช้เขี้ยวตัว 3 เอามาใส่บน body ตัว 4 จะสามารถใช้งานได้ไหมนะครับผมอันนี้เป็นเขี้ยวตัว 3 นะครับผมพี่เบิร์ตแปะเอาไว้อยู่บนตัว ที่ยึดเกาะพื้นผิวนะครับผมส่วนตรงนี้จะเป็น body ตัว 4 นะเรามาลองดูกันครับผมนาเบิร์ตไม่ออกแรงนะขออนุญาตเสียบเป็นตรงๆเลย ได้ ใช้งานได้นะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าใครมีเขี้ยวตัว 3 อยู่คุณเอามาใช้กับตัว 4 ได้โดยทันทีนะครับผมสามารถ compatible ได้นะครับผมนะอันนี้ติดกับตรง body นะครับผมแล้วถ้าไปติดกับตรงตัวเคสบ้างนะครับ ได้นะครับใช้งานได้เช่นกันนั่นเองนะจ๊ะ ย้ำนะครับเป็น accessory เสริมเพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะต้องจ่ายเงินเพิ่มเติมนะครับอย่างเช่นอันนี้นะครับผมนั่นคือตัวฟิลเตอร์ ND นะครับผมฟิลเตอร์ ND อันนี้นะครับผมอย่างที่นาเบิร์ตบอกนะเป็น accessory เสริมเพราะฉะนั้นในเซ็ตเขาไม่ได้แถมมาแต่นี่เขาส่งมาให้ด้วยเช่นกันนะครับผมอันนี้จะเป็นในส่งตัว ND filter set นะครับผมก็ในกล่องมันจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 ชิ้นนะฮะเป็น ND 8 ND 16 แล้วก็ ND 32 ด้วยกันนะบางคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ย พวกฟิลเตอร์เนี่ยถ้าเราเอามาใช้กับพวกกล้องแอคชั่นเนี่ยมันจะให้ผลลัพธ์ยังไงบ้างแล้วเรามันจำเป็นในการใช้งานมากน้อยแค่ไหนโดยปกติแล้วเวลาที่เพื่อนๆใช้กล้อง Action Cam ปกติมักจะเป็นการใช้งานในลักษณะที่เป็นแบบ outdoor แล้วบอกว่าเป็นแบบแดดจัดๆไอ้พวกแดดจัดๆนี่แหละครับผม ND filter มันจะทำให้เพื่อนๆใช้งานในส่วนตัว Action Cam ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ เพื่อนๆอาจจะเคยเจอในสถานการณ์ที่แบบว่าแดดจะจัดแล้วภาพมันติดขาวเวอร์หรือแบบไฮไลท์หลุดอะไรประมาณนี้นะ ND filter เนี่ยแหละครับผมมันจะทำให้ลดแสงในส่วนนี้ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว หรือใครที่เป็นสาย VO ในระดับซีเรียสนะ ND filter มันจะช่วยในเรื่องของตัว shutter speed เพราะว่า shutter speed ในงาน VO มันจะส่งผลต่อตัว motion blur ให้มีความ smooth และเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้น นอกเหนือจาก ND filter นะครับผมเพื่อนๆยังสามารถที่จะหาฟิลเตอร์ชนิดอื่นๆ มาใช้งานควบคู่กับกล้องแอคชั่นได้ด้วยเช่นกัน อย่างเช่นว่าตัว CPL นะครับผมเพื่อใช้ในการตัดแสงสะท้อน อย่างเช่นพวกกระจกหรือพวกสะท้อนน้ำอะไรพวกนี้ก็สามารถนำมาใช้งานได้ด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับผม ในฐานะที่นายเบิร์ดเป็นคนรีวิวตัว Osmo Action 3 ต้องยอมรับเลยว่า Osmo Action 4 แม้ว่าภายนอกของเขาเนี่ยจะมีความละม้ายคล้ายคลึงกับตัว Osmo Action 3 แต่เท่าที่นาเบิร์ดได้ทำการแกะในส่วนตัวสเปค แล้วก็ฟีเจอร์ของตัว Osmo Action 4 ต้องยอมรับเลยว่ามีการพัฒนาแบบก้าวกระโดดขึ้นมาอีกใน step หนึ่งเช่นกันนะ ไม่ว่าจะเป็น 4K 120p หรือจะเป็นเซนเซอร์ที่มีขนาดที่ใหญ่ขึ้น รองรับการใช้งานในสภาพอากาศติดลบหรือในอุณหภูมิสูงได้ดียิ่งขึ้น รวมไปถึงการดำน้ำที่สามารถที่จะลงน้ำลึกได้ดีกว่าเดิม ซึ่งอย่าลืมนะครับว่าจุดเด่นที่เคยมีมาในตัว Osmo Action 3 นั้นนะเขามีเซ็นเซอร์ที่ใช้ในการตรวจจับเรื่อง white balance แน่นอนครับว่าถ้าคุณเอาไปดำน้ำหรือเอาไปว่ายน้ำเนี่ยนะครับผมคุณภาพของไฟล์ที่ได้เนี่ยจะมีสีที่ใกล้เคียงแล้วก็มีความเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้น และแน่นอนครับว่าพอเป็นสินค้าใหม่หลายๆคนก็อยากจะรู้ว่าเฮ้ยระดับราคาของเจ้าตัว DJI Osmo Action 4 เนี่ยเขาอยู่ที่เท่าไหร่กันสำหรับราคาของตัว DJI Osmo Action 4 นะครับผมราคาเขาจะเริ่มต้นอยู่ที่ 399 เหรียญด้วยกัน ถ้าเทียบกับตัว Osmo Action 3 ราคาเขาจะสูงขึ้นมาอยู่ประมาณ 70 เหรียญด้วยกัน แต่นะเบิร์ตต้องบอกตรงนี้ก่อนนะครับว่า Osmo Action 3 กับ Osmo Action 4 ยังทำตลาดควบคู่กันไป โดยที่ว่า Osmo Action 4 อยู่ใน position ที่สูงกว่า Osmo Action 3 ก็จะอยู่ใน position ที่ต่ำลงมา ใครที่สนใจตัว Osmo Action 4 รุ่นนี้นะครับผม หรือใครที่สนใจสินค้ารุ่นอื่นๆของทาง DJI นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นกล้อง Action Cam ก็ดีนะ Accessory เสริมอื่นๆ หรือจะเป็นในส่วนตัวพวกไม้ gimbal นะ ก็สามารถที่จะเข้าไปสั่งซื้อในหน้าเว็บไซต์ได้ด้วยเช่นกัน ถ้าอยากให้มีคอนเทนต์ในลักษณะแบบนี้ออกมาอย่างต่อเนื่อง อย่าลืมอุดหนุนสินค้าจากร้านกล้องสีชมพูกันด้วยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ดูถึงตรงนี้ ใครที่มีคำถามที่เกี่ยวกับ Osmo Action 4 พิมพ์คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวนะเบิร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม พบกันใหม่ในภาค Field Test ของเจ้าตัว Osmo Action 4 กันนะครับผม